พวกเราในนามโรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร ยินดีต้อนรับท่านรองสุเนศขวัญดำ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ นางนาสุดาจินดาศรี นายพิจิตรอุตโปน ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ คณะกรรมการนิเทศ กำกับติดตามและประเมินผล การดำเนินงานโครงการภายใต้โครงการ Connect อี ดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร ตั้งอยู่หมู่ที่สอง บ้านโชคบรันพัฒนา ตำบลสมุทร อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่หก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบห้า คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบเอ็ด คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายธานินทร์ชินวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร การดำเนินงานของโรงเรียนภายใต้โครงการ Connect อี ดี โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร เป็นโรงเรียนประชารัฐ ได้ดำเนินการสนับสนุนจากภาคเอกชน โดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ได้ดำเนินการเปิดบัญชี ชื่อบัญชี กองทุนสานอนาคตการศึกษา Connect อี ดี โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร ธนาคารกรุงไทย สาขาปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ด้านการพัฒนาระบบการบริหารจัดการ เป็นการเชื่อมโยงความร่วมมือภาครัฐ ในการเก็บและติดตามการอัปเดตข้อมูลอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทุกภาคส่วนสามารถนำไปวิเคราะห์ ประเมินผล และวางแผนพัฒนาโรงเรียนได้อย่างตรงตามบริบท โดยโรงเรียนได้ดำเนินการประเมินคุณภาพโรงเรียนทั้ง ห้า ส่วน ครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านการสนับสนุนจากภาคีเครือข่าย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร ได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชน โดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน จำนวนเงิน สองหมื่น บาท เพื่อจัดกิจกรรมตามโครงการโรงเรียนประชารัฐ ได้แก่ โครงการสานอนาคตการศึกษา Connect อี ดี ทำมาค้าขายปีที่สอง โครงการประชารัฐรักสามัคคี โอท็อปจูเนียร์ โดยได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ ด้านการสนับสนุนเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร ไม่มีบุคลากร ไอ ซี ที Talent แต่มีการมอบหมายให้ครูที่มีทักษะด้านคอมพิวเตอร์ ทำหน้าที่ให้ความรู้ ให้คำแนะนำ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และส่งเสริมให้คณะครูสามารถประยุกต์ใช้สื่อและอุปกรณ์ ไอ ซี ที ในการบริหารจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน ในการร่วมโครงการโรงเรียนประชารัฐ รุ่นที่หนึ่ง โดยได้รับการติดตั้งอุปกรณ์ในห้องเรียนทุกห้องเรียนได้แก่ ทีวี แอล อี ดี ขนาด สี่สิบสาม นิ้ว พร้อมทั้งชุดคอมพิวเตอร์ บรรจุสื่อการเรียนการสอนครบ แปด กลุ่มสาระการ เรียนรู้
Wave Beats Music.
ระบบ แลน Network ระบบสายสัญญาณภาพและเสียง เพื่อรองรับการกระจายสัญญาณภาพและเสียง จากช่องรายการสารคดี เพื่อการเรียนรู้จากตู้แดง ไปจัดการเรียนการสอนเสริมได้ในทุกห้องเรียน โดยครูได้นำมาใช้จัดการเรียนการสอน ทำให้การเรียนการสอนมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ นักเรียนเกิดการเรียนรู้เป็นอย่างดี ผลงานความภาคภูมิใจ ด้านการพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบูรณาการในทุกๆด้าน การฝึกอบรม ฝึกทักษะ เรียนรู้นอกสถานที่ ส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาองค์ความรู้ พัฒนากระบวนการคิดวิเคราะห์ พัฒนาสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการพัฒนาการของผู้เรียน ดังผลงานที่ปรากฏ เป็นตัวแทนผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ในโครงการ โอท็อป จูเนียร์ หัวข้อชมรมรู้รักสามัคคี ประเภทอาหาร ชื่อผลิตภัณฑ์ เบอร์อัมแกต สำหรับการประกวดแข่งขันในระดับประเทศ ณ เมืองทองธานี ในวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักเรียนได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่ นางสาวอาทิตยาแน่นหนา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ด้านการพัฒนาครูและผู้บริหาร โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร มีการบริหารและการจัดการอย่างเป็นระบบ มีการพัฒนาครูบุคลากรอย่างต่อเนื่อง โดยส่งเสริมสนับสนุนให้ครูเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเอง จากหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่น ตลอดจนการอบรม การใช้สื่อเทคโนโลยี จัดการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และใช้ในการประชุม อบรม และติดต่อทางไกลกับบุคลากรในโรงเรียน ด้านหลักสูตรและการสอน โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร ได้จัดทำหลักสูตรของสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้สอดคล้องกับบริบทและชุมชน พัฒนาทักษะที่สอดคล้อง เหมาะสมกับความต้องการ ภายใต้ความสามารถและศักยภาพของแต่ละคน เพื่อให้นักเรียนสามารถนำองค์ความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ด้านการมีส่วนร่วม โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร ได้ร่วมมือกับองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆ อาทิเช่น หน่วยงานในชุมชน ตำบลทุ่งมน ตำบลสมุทร วิทยาลัยการอาชีพปราสาท คณะเทคโนโลยีการจัดการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ ทุ่งมนสมุทรฟุตบอลอะคาเดมี่ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส และหน่วยงานต้นสังกัด แนวทางการพัฒนาโรงเรียนในอนาคต โรงเรียนทุ่งมนวิทยาคาร มีความคาดหวังให้ผู้เรียนทุกคนได้รับโอกาสในการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยใช้เทคโนโลยีจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมในด้านทักษะการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง รักเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง มีคุณธรรม จริยธรรม โดยส่งเสริมพัฒนาคุณธรรม สำนึกความเป็นไทย ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ส่งเสริมสุขภาวะและสุนทรียภาพของผู้เรียน ส่งเสริมระบบดูแลและช่วยเหลือนักเรียน สถานศึกษามีประสิทธิภาพ บริหารการจัดการศึกษาเข้มแข็ง ตามหลักธรรมาภิบาล และสถานศึกษาเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ โดยส่งเสริมการจัดสภาพแวดล้อม และการบริการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ